เราจะลงแผ่นแล้วก็ลองวางดูนะครับ เราจะเอามุมไหน วางมุมไหนว่าจะสวย แบบนี้ หรือแบบนี้แล้วแต่นะครับ พอได้มุมที่เราถนัดแล้วเราก็เอา กระดาษกาวแปะนะครับ เพื่อเราจะได้วาดได้ กระดาษกาวหนังไก่นะครับ แปะ นี่ครับ เอากาวหนังไก่แปะอย่างนี้นะครับ แล้วก็วาดพระ เหมือนปกตินะครับ ผมเล็งใหม่ก่อน เมื่อกี้มุมไหน โอเค ได้มุมนี้แล้วก็ ปกติเลยครับ เหมือนเราเลี่ยมปกติเลย เนี่ยครับเราก็ตัดออกมานะครับ ตัดมาแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ เราก็เข้าแกนปกติเลยนะครับ อันนี้ผมจะเข้าแกนร้อนครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าเกิด เป็นงานด่วนแนะนำให้เข้าแกนเย็นนะครับ เพราะว่า มันรอยต่อน้ำยามันจะพอง แต่ถ้าทิ้งไว้ข้ามวันนะ เข้าแกนร้อนได้นะครับ ก็เข้าแกนตามปกตินะครับ แกน ลนไฟปกตินะครับ ถ้าเกิดข้ามคืน จะไม่พองนะครับ ถ้าเกิด เป็น ต่อปุ๊บเราจะนั่นเลย แล้วก็เข้าแกนเย็นนะครับ ลนไฟเข้าแกนนะครับ ลนไฟก็ ลนแค่พอให้มันอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องให้มันอ่อนเหมือน เราเลี่ยมปกตินะครับ เพราะมันเป็นแกนต่อ ลนไฟอยู่นะครับ ลนแค่ให้มันพออ่อนๆนะครับ เราเทสดูบ่อยๆครับ ไม่ต้องให้มันแข็งอ่อนมาก เดี๋ยวรอยต่อมันจะพอง นี่นะครับเราลนไฟเราต้องกดให้แน่นนะครับเพราะว่า เราลนไม่ได้อ่อนตัวเต็มที่นะครับ เพราะมันเป็นแกนต่อสี ถ้าเราไปลนมันอ่อนมากมันจะพองนะครับ นี่นะครับ คราวนี้ก็กดฝาเดินน้ำยาปกตินะครับ ไม่โฟกัส